แล้ว
เดียวแหล้วคือไอ้ปูไม่ลูกเนี่ย
คือว่าแต่ว่า
ไหว้ปู่สิลูกพะนะ เฮ้ยอย่าสว่าปู่เถาะพะนะ
ให้ขี่ว่า
หมาบอกไว้คือแดงงามเด้อ
งามตั่ว
เนาะ
กล้อง
ของขึ้นโต
มันอยู่นำกล้อง
อืม นี่แหล้วมันพอผีเดือกๆอะกล้องมันชัดหลายอะ
มันต้องเก็บภาพไว้แล้วก็ลงช่อง YouTube ตั่ว
หลวงปู่ถึงโน่นมาหาเสียไป
บ่
พอไป
บ่
แต่ว่าคันพ่อบอกข่อยก็เนื้อสามตัวอย่าไปขอแนวอื่น
เอามาอย่างไหนครับ
เพิ่นยางพาลงมานี่เหมือนลุงมีพ่อประจำ
นี่ๆๆๆเพิ่นสิ เพิ่นสิอยู่ คันหม้องเพิ่นสิอยู่ คันสิมา เพิ่นสิมาอยู่ท้ายหลี
เพิ่นนี่ยางขามมานี่ละ
เนี่ย
ข้องเหมียงนี่ละ
อยู่ท้ายหลี
ทางยาง
ทางงานเพิ่น
ทางยางเพิ่นนี่
ไปน้ำคลองน้ำคือจังซี่ล่ะ
มือไปลงคลองน้ำนะ อืม
เป็นเป็นเป็นน้ำคลองน้ำคลองเหนียง
คลองเหมียง
ทางเก่ามันยางง่ายเนี่ยของน้ำมันแปลนไปดิ
อืม แมน ก็คือกันกับจะสมัยตะกี้ผู้เฒ่าดำหน้าจงทางสั่งเปียกไว้เห็นวะ
แม่นแม่นแม่น
ย่า ย่าพ่อปู่เป็นผู้จั่งใด
อย่าพ่อปู่
โอ้ยเพิ่นก็ต้องใหญ่กว่าเฮาล่ะ
คิดว่า
อืมจังไดก็ต้องสูงกว่าเฮา
อือ คิดว่าลักษณะหน้าตาเป็นผู้จั่งใด
หน้าตานี่ว่าคู่ดอก
คิดว่า
โอ้ยผากนะกลัว มาสอย
คิด คิดว่าต่อว่าอะไรแต่ว่าคิดคิดว่าว่า นี่ต้อง
คิดว่า